สวัสดีค่ะหวานนะคะจากช่อง YouTube ของหวานวนิดานะคะวันนี้นะคะก็จะมาแกะลองสินค้านะคะเซรั่มตัวนี้ค่ะเป็นเซรั่มณัฐชาเนาะตัวนี้นะคะหวานสั่งมาใช้นะคะก็ลองใช้ได้สักพักแล้วเนาะเพราะว่าหวานเป็นสิวนะคะอันนี้สิวที่กำลังขึ้นมาอีกอันนี้เป็นรอยนะคะอันนี้ก็เป็นรอยนี่ก็เป็นรอยอันนี้ก็เพิ่งหายนะคะ นี่ตรงนี้อีกมัน จริงๆเดือนนี้สิวขึ้นเยอะมากเพราะว่าประจำเดือนตั้งแต่ประจำเดือนมาก็ขึ้นขึ้นยังไม่หยุดเลยทุกครั้งของแต่ละเดือนเนาะมันจะมาตลอดแต่เดือนนี้คือประจำเดือนหายนานแล้วแต่ว่าสิวก็ยังไม่หายนะคะเราก็เลยมาลองใช้ตัวนี้ดูนะคะก็จะใช้หมดก่อนเนาะเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เห็นกันอีกทีเนาะว่าเราใช้จริงนะอันนี้ก็ใช้หมดหมดไปแล้วนะคะ ไม่ยังไม่หมดนะคะอันนี้เหลือเหลืออีกนิดนึงนะคะเหลืออีกครึ่งจริงๆมันจะเต็มนี้เลยนะ อันนี้นะคะขนาดสามสิบมิลลิลิตรนะคะก็หนึ่งขวดนะคะหวานก็ซื้อในราคาส่งนะคะสาม สามกล่องขึ้นนะคะก็จริงๆสั่งมาสี่นะคะแต่ว่าขายให้เพื่อนไปแล้วกล่องนึงเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะช่วยในเรื่องสิวด้วยเนาะปรับสภาพผิวให้นุ่มชุ่มชื้นนะคะเป็นเซรั่มณัฐชานะคะตัวนี้ ตัวนี้นะคะช่วยเรื่องสิวฝ้าจางลงนะคะแล้วก็ทำให้อ่าหน้าเราเนี่ยเนียนแต่งหน้าติดทนนะคะจริงๆใช้ใช้เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะแต่ว่าหวานจะใช้แค่ก่อนนอนนะคะถ้าตอนเช้าเนี่ยเราเราใช้ผสมกับรองพื้นรองพื้นนะคะมันจะจะแต่งหน้าติดทนมากหรือว่าเราเราทาไปทาเซรั่มไปก่อนก็ได้เราค่อยทารองพื้นตามหลังแต่จริงๆหวานจะใช้ผสมกับเซรั่มเลยนะคะแล้วก็ อ่า ผสมให้มันเข้ากันแล้วก็ค่อยเอามาทาเนาะ ตัวนี้นะคะก็จะมีส่วนผสมเนาะของสมุนไพรชะเอมเทศนะคะแล้วก็สารสกัดจากอ่าพุทรานะคะอัลฟาอาบูตินเนาะแล้วก็ซาคิวราเลียนะคะและไบคา แลนซิสนะคะตัวนี้สามสิบมิลลิลิตรนะคะ ปกติราคาขวดเขาเขาขายกันในเน็ต ขวดหนึ่งเขาขายกันกี่บาทไม่รู้นะคะตัวนี้ตัวนี้นะคะจะเป็นหัวเชื้อเข้มข้นพิเศษเลยแต่ว่า ใช้ดีจริงไม่ดีจริงแต่ว่าอันนี้คือเรามาลองนะคะแล้วใครเคยใช้แล้วบ้างเป็นยังไงนะคะมารีวิวมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะเพื่อนๆเพราะว่า อันนี้ก็เพิ่งลองใช้เนาะเพราะว่าสิวมันเห่อะไม่ได้แพ้อะไรทั้งนั้นนะคะครีมที่ใช้อยู่ก็ใช้ใช้มานานแล้วแต่พอมาเป็นมันมาเป็นแค่เดือนนี้นะคะเพราะว่าฮอร์โมนอะเนาะมันแปรปรวน นี่เดี๋ยวเราจะมาใช้กันนะคะว่าถ้าเราใช้หมดเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเทเทขวดให้ดูเลยทั้งสามนี่อันนี้ยังไม่ได้แกะนะคะ ก็สำหรับใครที่เคยใช้เนาะเป็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะเป็นเซรั่มณัฐชาเนาะตัวนี้ ขวดก็จะเป็นขวดสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เซรั่มเขานะคะเนื้อหอมนะคะเหมือนน้ำหอมเลยกลิ่นหอมมากก็จะเป็นใสๆนะคะอันนี้จะทาให้ดูกันเลย อันนี้คือหน้าหวานมาทำงานนะคะแต่ว่าไม่ได้แต่งหน้านะคะเพราะว่า ตื่นแต่เช้าแต่ตีสี่ครึ่งนะคะ แล้วไม่อยากพกพกครีมพกอะไรมามันเกะกะ ขี้เกียจพก นี่ทาไปเลย เห็นไหม จริงๆอ่ะหวานก็คิดนะว่าเรามาทำงานแบบนี้เนาะเราเจอแดดมลภาวะแล้วเราไม่ทากันแดดเลยอ่ะ มันจะทำให้สิวขึ้นแต่ก่อนอ่ะเป็นสิวมันเป็นผื่นแพ้อะทุกคนแพ้เหงื่อแพ้แดดแพ้ฝุ่นเนาะมันจะมันไม่ใช่สิวมันเป็นตุ่มตุ่มตุ่มน้ำแตกเหมือนสิวแต่มันไม่ใช่สิวอ่ะมันขึ้นเต็มหน้าผากเต็มคางนะคะแล้วก็จะขึ้นตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอเรากินยาฆ่าเชื้อเนาะกินยาแก้อักเสบมันก็ลดนะคะ แล้วแล้วมันก็ขึ้นอีกนะ มันก็จะขึ้นขึ้นหายหายเนาะถ้าเราถ้าเราอ่ะพกผ้าผ้าเย็นมาด้วยแล้วเราเช็ดทำความสะอาดหน้าให้สะอาดตลอดเนาะถ้าเราไม่ทำความสะอาดหน้าเราก็จะเป็นผื่นแพ้ขึ้นเนาะอย่างหวานเป็นคนที่แพ้ง่ายมันก็จะขึ้นนะคะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะสำหรับใครที่เคยใช้แล้วใช้ดีเป็นยังไงบ้างรีวิวให้หน่อยนะคะแต่อันนี้ไม่ได้มารีวิวนะคะอันนี้แค่มาแกะลองสินค้านะคะคือเราลองไปแล้วแต่ว่ามันเห็นผลไหมมันก็ยังไม่เห็นผลว่าอ่าสิวหายแต่ฝ้าหวานไม่มีเนาะเพราะเราเป็นแผลแผลอ่าแผลจากสิวนะเราเพิ่งใช้ใช้ยังไม่หมดขวดเลยแต่ว่าสิวมันขึ้นขึ้นเดือนนี้คือขึ้นทั้งเดือนหายตรงนี้เราก็ขึ้นเอาจริงๆนะทุกคนว่าเป็นคนที่แบบว่าเป็นสิวแล้วเราบีบการที่เราบีบอะทุกคนมันจะทำให้หน้าเราอะเป็นแผลเป็นแล้วมันรักษายากมากๆแต่เรากดไม่ได้นะถ้าเราไม่บีบเอาจริงคือมันเจ็บอะเพราะมันเป็นหนองแล้วอะเออจริงนะทุกคนแล้วทีเนี้ยการรักษามันก็จะยากยากคือยังไงแผลเป็นอะมันรักษายากสิวหายแต่แผลเป็นรักษายากเราต้องแต่งหน้ากบเกลื่อนอย่างเรามาแบบเนี้ยอันนี้คือถ่ายในแอปนะทุกคนอาจจะมองไม่เห็นเนี่ยไม่อยากใช้กล้องสดเลยอยากอายมากดำด้วยจริงๆอะหวานเป็นคนที่ดำกรรมพันธุ์นะคะแต่ว่าหน้าถ้าใช้กล้องสดมันก็ เออคือมืออะเนาะ คือมืออะเนาะแต่ว่าหน้ามันก็กระจ่างใสอยู่แล้วมันเนียนอยู่แล้วคอก็เนียนอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่เอาดีกว่าคือไม่รอดอะถ้ากล้องสดอะเอาจริง เอาจริงทุกคนแค่นี้บางคนคิดว่าเอ้ยสิวไม่เยอะหรอกไม่มีรูขุมขนจริงๆมันมีนะคะแต่ไม่กว้างเอาจริงคือใครๆก็อยากมีหน้าที่เนียนหน้าสดก็สวย จริงปะไม่ต้องแต่งหน้าก็สวยใครๆก็อยากมีหน้าแบบนี้ หวานก็สรรหาผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์นะคะ มาใช้ให้มันกระจ่างใสลดสิวอย่างว่าเราเป็นผู้หญิงมันฮอร์โมนมันปรับเปลี่ยนตลอดอย่างบางเดือนประจำเดือนก่อนประจำเดือนมาเราก็จะหงุดหงิดโวยวายแล้ว อ่าคลิปนี้นะคะก็จบแค่นี้นะคะ <laughs> พูดยาวเกินไปเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ